แม่มาดสิพามาเบิ่งต้นหอมที่แม่มาดปลูกได้ 12 มื้อพี่น้อง 12 มื้อ ต้นหอม หอมแบ่ง หัวหอมแบ่งน่ะพี่น้องนี่ 12 มื้อ อายุ 12 มื้อพี่น้อง นี่ บ่ทันได้ถึง 2 อาทิตย์ดีเลยจ้ะพี่น้อง ต้นยาว ยาวเป็นคืบกว่าแล้วพี่น้อง ยาวเป็นคืบกว่า นี่ คืบกว่า กำลังงามจ้ะพี่น้อง กำลังงาม อาจสิเห็นบ่ชัดเจนเด้อพี่น้อง พื้นที่ถ่ายบ่ค่อยสะดวก แม่มาดก็ผูกถี่ๆ <laughs> ไว้ถ้าเก็บกินใบพี่น้อง นี่ หอมแบ่ง หอมแบ่งที่แม่มาดซื้อมาล่ะพี่น้อง แม่มาดกินบ่เบิด แม่มาดก็วางไว้ แล้วบัดนี้เพิ่นก็ลงหัวพี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็แห้ง บัดนี้แม่มาดก็เอามาปลูกพี่น้องเนี่ย ตอนเก็บ เก็บให้ตากแห้ง วางไว้ให้แห้ง ก็บ่ได้ซื้อมาเทื่อละหลายดอก ก็เทื่อละกำล่ะพี่น้อง นี่ก็วางไว้เรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ พี่น้อง นี่ ก็เลยได้กระถางหนึ่งพี่น้อง กระถางกล่องโฟมน้อยหนึ่งพี่น้อง นี่กำลังงาม หอมแบ่งพี่น้อง หอมแบ่ง จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เห็นไหม เห็นไหม <laughs> ก็ปลูกแล้วก็ได้อยู่ได้กินจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ผักแป้นจ้ะพี่น้อง ผักแป้นเอานำหญ้ามากอหนึ่ง เอานำหญ้ามากอหนึ่ง บัดนี้แม่มาดก็เลยมาขยาย ขยายไอ้ที่เพิ่นเป็นแง่งๆ ล่ะพี่น้องเนี่ย ที่เป็นแง่งๆ บัดนี้แม่มาดก็ดึงออกแล้วก็มาเหน็บลงดิน ในกระถางกล่องโฟมน้อยๆ แม่มาดพี่น้อง พอได้เก็บใส่ป่นใส่แจ่วพี่น้อง ยามบ่มีผัก กินกับซุปหน่อไม้ เนี่ย กินกับซุปมะเขือจั่งซี้พี่น้อง นี่ เอาไปใส่ป่นใส่แจ่ว นี่ ครอบครัวน้อยๆ มันก็ดีเด้ล่ะพี่น้อง ได้ผล นี่ แม่มาดก็ปลูกกินจั่งซี้ล่ะเรื่อยๆ พี่น้อง สวนครัวน้อยๆ ของแม่มาดล่ะพี่น้อง มันก็อาจสิเห็นบ่ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ พื้นที่มันตั้งกล้องบ่ได้พี่น้อง <laughs> อดสาเบิ่งเด้อ นี่ อันนี้ก็กะเพรา เห็นบ่พี่น้อง นี่ก็กะเพรา กะเพราพี่น้อง กะเพรา อันนี้ก็ผักแขวเลื่อย ผักแขวเลื่อยพี่น้อง ผักแขวเลื่อย ปลูกใส่กระถางล่ะพี่น้อง ลายตาบ่ อย่าฟ้าวลายตาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เนี่ย เวลาแม่มาดซุปหน่อไม้ ใส่ป่นใส่แจ่วใส่ลาบใส่ก้อยก็มาเอานี่ล่ะพี่น้องเนี่ย นี่ มาเอานี่ล่ะ งามๆ กระถางเดียว อายุ 2 เดือนพี่น้อง อายุ 2 เดือน เก็บกินดูกระถางเดียว กะลิ เวลาเก็บกะลิเอาใบตะลางพี่น้อง ลิเอาใบตะลาง มีฮอดสมุนไพร มีฮอดสมุนไพรเด้อพี่น้อง นี่ต้นสมุนไพร ฟ้าทะลายโจรก็ออกดอก กำลังออกดอก เพราะว่าเป็นหยังจั่งค่อยมีฮอดฟ้าทะลายโจรปนกันกับต้นกะเพรา เพราะว่าต้นแม่มาดมีต้นเก่า บาดนี้เพิ่นก็เป็นดอกจั่งซี้แหละ เพิ่นก็เป็นหน่วยแล้วก็หล่นลงกระถางคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง กะเพราแม่มาด แม่มาดสิได้มาเด็ดดอกออก ถ้าบ่เด็ดดอกออกพี่น้องเพิ่นก็สิแก่ นี่ เพิ่นก็สิแก่ แม่มาดมีฮอดไอ้ผักอีตู่เด้อพี่น้อง ผักอีตู่หรือผักแมงลักล่ะพี่น้อง มีฮอดโสมไทย โสมไทย เนี่ยพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ แม่มาดบ่ทันได้ตัด นี่ ตัดดอกออก ถ้าเฮาบ่ตัดดอกออกพี่น้อง เพิ่นก็สิบ่แตก ง่าเพิ่นก็สิแก่พี่น้อง นี่ นี่ พอได้ใส่แกง พอได้ใส่แกง ฝนตกเล็งๆ บ่หนึ่งหั่นเพิ่นอัน รากเน่า เพิ่นตกกะโลก พี่น้อง จั่งซั้นล่ะพี่น้อง แม่มาดพามาเบิ่งสวนครัวยามค่ำยามแลง ตอนนี้ก็สิ 18 โมง 6 โมงแลงล่ะพี่น้อง แม่มาดเอาก็เลิกงานมาฮอด แม่มาดก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง นี่ อายุบ่ทันได้ถึง 2 อาทิตย์ดี นี่ งามแล้ว งามแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เห็นคักๆ บ่ นั่นล่ะ ดื้อมือก็ได้กินพี่น้อง ผักสวนครัว ดื้อมือก็ได้กิน ได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ จั่งซั้นล่ะจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่มาให้กำลังใจแม่มาดเด้อจ้า ขอบคุณจ้า สถานที่มันบ่พอสิมีหม่องตั้งปานใดพี่น้อง